เพื่อนๆที่ชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้ทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
ใครกำลังหา softbox นะครับมาจัดไฟถ่ายไลฟ์ถ่ายวิดีโออะไรนะ แล้วไม่ได้มี skill เรื่องการจัดไฟมาก ผมแนะนำเลย อันนี้ซื้อมาใช้เองแล้วโคตรชอบแล้วมันใช้ง่าย ก็คือ softbox ยี่ห้อ nicefoto นะครับผมตัวนี้เป็น lantern softbox lantern ที่แปลว่าโคมไฟนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยเป็นทรงกลมๆนะครับผมข้อดีของมันมากๆ หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้ ผมพบว่า มันไม่ต้องใช้ skill ในการจัดไฟอะไรมากมายแล้วตัวเดียวเนี่ยสามารถที่จะเอามากลมกลืนกับ ambient ได้ก็คือไฟห้องเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะ อันนี้คือไฟห้องปกติผมเปิดไฟสีเหลืองในห้อง มีแสงหน้าต่างแสงผสมเข้ามา แล้วผมก็หยอดมาหนึ่งตัว อันนี้ตั้งใจที่ให้มันเข้าเฟรมนะ เพราะว่าคุณจะได้เห็นว่าอ๋อมันประมาณนี้นะครับ ผมเปิดให้ดู มันจบเลยตัวเดียว เพราะแสงลักษณะออกมามันค่อนข้างที่จะมีความนุ่มนวล และด้วยความที่มันออกมาเป็นกึ่งเป็น omni มันจะออกมาไปเบ้านู่นเบ้านี่เบ้านั่นทำให้แสงมันออกมากลมกล่อม กลมกลืน มันจะไม่เหมือนกับพวก softbox ที่มันจะมีลักษณะ character แสงออกมาพุ่งเป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ softbox เพียงตัวเดียวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คือเราจะได้เงาที่แข็ง สมมุติว่าเข้าด้านนี้ด้านนี้จะมืดละเป็นเงาแข็งๆ เราก็ต้องจัดไฟซ้ายกับขวาอีกตัวหนึ่งเพื่อทำให้มันกลมกลืนนะครับ แต่ไฟ lantern จากที่ผมลองใช้มันเหมาะมากสำหรับคนถ่ายวิดีโอ ต้องการเอามา blend กับแสงห้องให้สวยๆนะด้วยความที่มันเป็นกลมๆเนี้ยพอมันเบาแล้วเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะนวลตาแล้วใช้ง่าย ไม่ต้องมีความรู้มากก็คือเอามา drop drop วาง ผมเชื่อว่าใครที่เคยถ่ายพวกวิดีโอเฮ้ยถ่ายรูปอะฝึกถ่ายรูปอะต้องเคยถ่ายแฟนถ่ายบุคคลถ่าย portrait อะพวกตามงานปีใหม่อะไรเงี้ยที่เขาจัดไฟกลมๆกลมๆกลมๆอะเป็นโคมอะแล้วก็ไปยืนข้างๆถ่ายเหมือนกันเลย <laughs> เพราะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะนะครับ เราสามารถที่จะโอเค ทดลองซื้อไฟมาตัวเดียวก่อนอาจจะมีงบไม่มากนะ ใช้ทรง lantern นี่แหละ ถ้ามีงบมากหน่อยมีที่มากหน่อย ก็ใช้ แปดสิบ เซนก็ได้ แต่สำหรับผมที่เล็กๆ ผมใช้แค่ ห้าสิบ เซนมันก็โอเคแล้วนะ อันเนี้ยลองดูใน Shopee มีอยู่ไม่กี่ร้านอะที่เอามาขายบ้านเรานะครับผม ตัวนี้ก็ ห้าสิบ เซนเนี่ยเกือบเกือบ สองพัน นะครับผม ทีเนี้ยอีกข้อหนึ่งที่ผมชอบก็คือ การที่มันหุบกับกางอ่ะมันค่อนข้างที่จะประหยัดที่แล้วก็ใช้ค่อนข้างง่าย
เวลาที่ซื้อมานะครับก็จะให้ซองมาด้วยแหละ ก็เป็นผ้าร่มธรรมดาบางๆนะครับผมก็ดูขาดง่ายพอสมควร แต่ก็ถือว่ามีมาให้ไว้กันฝุ่นนะนะ ข้างในประกอบด้วย สอง ชิ้นนะครับ ชิ้นหนึ่งก็จะเป็นโครงเหล็กที่เป็นโครงของ lantern นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นผ้าภายนอกนะครับผม ตัวโครงของมันน่ะทำงานง่ายมากๆนะครับ ตัวโครงตัวนี้มันจะประกอบมาเลยนะครับ ซึ่งเมาส์เนี่ยผมลืมบอกว่าเป็นเมาส์ Bowens นะครับ เป็นเมาส์มาตรฐานส่วนใหญ่ไฟแฟลชไฟสตูดิโอส่วนใหญ่ก็เป็นเมาส์ Bowens เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นแทบจะซื้อไปใช้กับไฟที่คุณมีได้เลยนะครับ วิธีการใช้ก็คือกดตรงเมาส์เนี่ย กดลงไปตรงๆ แล้วมันจะมีที่เกี่ยวนะ พอเกี่ยวปุ๊บมันก็จะกลายเป็น lantern จบแล้วง่ายมากๆ <laughs> ไม่มีอะไรเลย เวลาหุบก็กดอีกทีหนึ่งให้มันปลดล็อกนะเพียงแต่เวลากางเวลากดเข้าไปเนี่ยก็อาจจะต้องเอามือจับๆไปตัวซี่นิดนึง บางทีซี่มันหุบเข้าไปข้างในนะ แค่นี้เอง ปลดเข้าปลดออก การทำงานของมันไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนเลยนะครับ ทีนี้เราก็แค่เอาตัวถุงผ้าสำหรับการกระจายแสงมาใส่นะครับ ซึ่งผ้าตัวนี้โอ้คุณภาพค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็มีจริงๆมันจะมีบัมลายอะไรมาด้วยนะครับ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยช่วยให้การกระจายแสงน่าจะดีกว่าพวกผ้าร่มทะลุถูกๆนะ แล้วก็จากการที่ใช้ก็ผมก็ว่ามันกระจายแสงได้ดีจริงๆ วิธีการใช้มีอะไรมากก็เอามาสวม สวมเสร็จก็กดให้มันกลางขึงไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาตีนตุ๊กแกที่มันมีมาปิดปิดปิดให้เรียบร้อยนะครับผม มันจะมียางยืดมาสองเส้น หลักการทำงานไม่มีอะไรมากก็คือ เอามาเกี่ยวกับตัวเมาส์โบเว่นี่แหละ เพื่อทำให้รูมันมิดปิดมิดชิดอ่าแค่นี้ก็พร้อมใช้แล้วนะครับ
อันนี้ก็พูดถึงสำหรับคนที่จะไปถ่ายวิดีโอแล้วนะ ในส่วนของภาพนิ่งถ้าเกิดคุณต้องการที่จะถ่ายเป็นลักษณะประมาณนี้คือเป็นกึ่งๆ แบบว่ามีแสงนู่นแสงหน้าต่างแสงนู่นแสงนี่แล้วก็เราต้องการไฟที่จะมา blend ให้มันกลมกลืนเป็นภาพนิ่งนะครับ ถ่ายแบบสวยๆเงี้ยโอ้ยก็ใช้ได้เหมือนกันสบายๆ เพียงแต่ว่าสำหรับคนที่เอาไปถ่ายในสตูดิโอเลย คือ set ambient ให้เป็นศูนย์เลยมืดสนิท แล้วต้องการที่จะ drop ไฟมาเป็น studio shot แบบคลาสสิกนะครับผม character ของเจ้าตัว lantern ตัวนี้มันจะใกล้เคียงกับร่มทะลุต้องบอกว่ามันจะใกล้ๆแหละกับร่มทะลุนะครับผม แต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะนวลกว่าอืมเพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันจะมีผ้าที่เย็บมา สอง ชั้นค่อนข้างหนากว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เป็น hot spot เหมือนกับพวกร่มทะลุ ยิ่งร่มทะลุนี่มันมีหลายเกรด พวกเกรดร้อยร้อยกว่าบาทเนี่ยโอ้มันจะเป็น hot spot ตรงกลาง จะเป็นแสงที่ค่อนข้างที่จะแข็ง เพราะว่าไอตัววัสดุผ้าเนี่ยมันกระจายแสงได้ไม่ค่อยดี แต่วัสดุผ้าของตัวนี้ทำมาค่อนข้างดี แล้วมันจะมีแบบมีเป็นลายตารางเป็นลายทำให้มันช่วยในการกระจายแสงได้ จากที่ผมลองใช้ผมว่าเอ้ยมันมันนุ่มกว่าร่มทะลุพอสมควรนะครับ แล้วคุมแสงง่ายไอ้ปัญหาของร่มทะลุก็คือว่า ส่วนแสงที่มันพ้นจากร่มทะลุไปอ่ะมันจะมีแสงที่ล้นไปนู่นไปนี่บางทีเนี่ยเราจะต้องเอาแบบเอาการ์ดดำมาปิดมากันอ่ะแต่ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะออกมาแล้วเออเสมอกว่าประมาณนี้ อันนี้สำหรับคนที่เอาไปถ่ายภาพนิ่งในสตูดิโออันนี้ก็บอกเอาไว้ให้ฟังนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว softbox nicefoto lantern นะครับผมข้อเสียที่ผมพบเจอก็คือว่าโอเค มันอาจจะราคาสูงกว่านิดนึง ราคาสูงไปนิดนึงก็คือไซส์ห้าสิบเซนเนี่ยเท่าที่หาถูกสุดที่ตอนนี้ที่มีในบ้านเรามันก็เกือบเกือบ สองพัน มันก็แอบราคาแรงนิดนึงนะเออถ้าเทียบกับว่าเออ character ของมันใกล้ๆกับร่มทะลุ ซึ่งร่มทะลุเนี่ยมันเพียงแต่ร้อยร้อยกว่าบาทอะไรแบบนี้นะ แต่จากที่ลองใช้ถ้าใครต้องการงานเนี้ยบๆแล้วก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับปัญหาแสงล้นต้องการแสงที่มันสม่ำเสมอเนี่ย สามารถไปเสียบกับไฟสตูดิโอที่เป็นเมาส์โบเว่นได้เลยเนี่ยผมว่า ก็โอเคนะ ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ใช้ง่าย ไม่ต้องมานั่งปวดหัวอะไรค่อนข้างง่าย คือมัน set up ค่อนข้างเร็วนะครับผมก็ถือว่าแนะนำสำหรับคนที่เอามาถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณใช้ก็น่าจะทำให้คุณแบบสบายใจเรื่องการจัดไฟไปได้พอสมควรนะครับ เอาละวันนี้ผมไปแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมได้จัดทำชุด Preset Lightroom คุณภาพสูงนะครับผมคุณสามารถเอาไปใช้งานระดับมืออาชีพได้เลย สามารถแก้ต่อได้ง่ายเพราะมันไม่ยุ่งกับค่า white balance ใดๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆนะ และใครที่ใช้กล้อง Canon นะครับ ผมได้จัดทำ Canon Picture Style แบบ film look นะครับผม คุณสามารถนำมาไปยัดใส่กล้อง Canon ของคุณผ่าน อี โอ เอส Utility นะครับทำให้คุณถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอออกมาเป็นโทนฟิล์มสวยๆ แบบจบหลังกล้องได้เลยนะ ในชุดจะมี film look ทั้งหมด แปด ตัวรวมถึง Classic Chrome ที่เป็นไฮไลท์ถ่าย portrait ได้สวยงามละมุนแบบจบหลังกล้องเลยนะครับ ผมแก้แล้วแก้อีก test ในทุกหลายสภาพแสงเพื่อให้มั่นใจได้ว่า skin tone อะไรต่างๆ ยังดูดีอยู่ รายละเอียดต่างๆ อยู่ตรง description ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะ ซึ่งผมไม่ตั้งราคาขายอะไรแบบนี้ละกัน เอาเป็นระบบ donation ง่ายดีนะครับ ใครหยิบไปใช้แล้วรู้สึกมีประโยชน์กับคุณและชอบถูกใจนะครับ ค่อยให้ก็ได้นะครับ ตามกำลังศรัทธาเลย ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกท่านที่จะเข้ามาอุดหนุน แล้วก็ช่วยให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ไปได้อย่างมั่นคงนะครับ ขอบพระคุณมากครับ